สำหรับดวงดาวที่จะโยกย้ายในรอบนี้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เรามาเริ่มกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกที่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีหลังจากนั้นตัวดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งอ่อนกำลังหรือนิดในวันที่สามพฤศจิกายนเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที หลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยวันพุธที่สิบห้าพฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเป็นเกษตรมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สิบห้านาฬิกาหกนาที แล้วก็สุดท้ายปลายเดือนคือวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ดาวพระพุธก็โคจรอีกครั้งเข้าสู่ราศีธนูนะครับก็มีตำแหน่งเป็นปะอ่อนกำลังแต่โบราณเขาเรียกพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสามเขาเริ่มเข้าเวลาตีสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเท่ากับดาวพระพุธ ย้ายสอง ราศีในเดือนเดียวนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มีดวงดาวนะครับนับเป็นครั้งเนี่ยย้ายหกครั้งนะครับ ในเดือนเดียวสำหรับพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นรายละเอียดของ สิบสอง ราศีต่างๆย่อมเกิดผลกระทบแน่นอน เรามาติดตามรับชมกันได้ในรายละเอียดต่อไปนี้ครับ สำหรับชาวราศีกุมเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแน่นอนพอดาวราหูย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยตัวของคุณเองอ่ะมีโอกาสการใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันมีเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์ในหลักโหราศาสตร์เรียกว่าเรื่องเงิน เงินทองทองเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังยาวเป็นระยะเวลา ปีครึ่งเลยก็ว่าได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับภาพรวมอื่นๆผมดูแล้วเนี่ย ก็อยู่ในมุมทิศทางที่ดีเขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของงานเนี่ยเยอะเดือนนี้คุณงานเยอะงานชุกแน่จากเดิมเคยทำงานแค่งานเดียวเดือนนี้มาทีหนึ่งพร้อมกันสี่ห้างานมาโอ้โหมาทีเรียกว่ามือต้องเป็นทศกัณฐ์นะครับมาทำแทบไม่หวัดไม่ไหวงานเยอะนะครับใครที่เป็นพนักงานประจำเขาบอกเดือนนี้วุ่นวายหน่อยอาจจะช่วงปิดยอดปิดงบงานก็เข้ามาล้นทะลักอัดอั้นต้องบริหารจัดการให้ดีๆงานมันจะอัดอั้นโอ้โหมาซะเยอะกองเป็นพเนินเลยกองเป็นหน้าตักเลย ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆทำดีๆอย่าเร่งรีบเร่งร้อนโอกาสผิดพลาดทางเอกสารมีแต่ถ้าเกิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำผมว่าโอกาสที่จะ ได้รับคำชื่นชมสูงนะครับในการต่อมาเขาบอกว่าใครก็ตามที่โสดอยู่แนวโน้มจะได้เจอคู่ครองคนรักจากหน้าที่การงานหรืองานที่ทำค่อนข้างจะสูง หรือใครบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าแต่งงานแล้วทำยังไงโอ้โหถ้าแต่งงานแล้วเขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะ ได้ทำงานร่วมกับคนรักหรือคุณอาจจะเปิดธุรกิจกิจการใหม่นำคนรักเข้ามาร่วมด้วยหรือทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นกับคนรักแนวโน้มเดือนนี้ผมว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีและมีแนวโน้มสูง แต่เกณฑ์ของเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยนิ่งเรื่องราวของครอบครัวที่บ้านอาจจะมีปัญหาให้ทะเลาะเบาะแว้งคุณอาจจะอยู่บ้านไม่ติดไม่ค่อยอยากอยู่ติดบ้านเท่าไหร่ แน่นอนดูจากแนวโน้มอาจจะเป็นช่วงที่โอ้ช่วงนี้พ่อแม่ไม่สนแล้วสนแฟนก่อนดีกว่าแนวโน้มมันจะไปทิศทางลักษณะแบบนั้นนะครับ ทางนั้นเนี่ยยิ่งพอราหูค้นทรัพย์เรื่องเงินเงินทองทองมันเข้ามาอาจจะต้องวางแผนให้ดีๆบริหารจัดการให้ดี มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นส่วนใหญ่แต่เรื่องราวของหน้าที่การงานแน่นอนเดือนนี้งานเยอะมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นขอให้บริหารจัดการให้ดีๆถ้าคนไม่พอก็ต้องรับคนเพิ่มหรือว่าถ้างานเข้ามาล้นทะลักอยากจะเอาหมดแต่ทำไม่ไหวก็ต้องเลือกงานแล้วค่อยทำไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหายและเป็นภัยกับคุณในวันหน้าไม่ใช่คุณรับงานมาหมดแล้วทำส่งเดชทำช่วยๆเดี๋ยวสุดท้าย รอบหน้าไม่มีใครจ้างคุณรับงานที่คุณทำไหวนะครับเดิมทำทีละงานเดือนนี้ทำสามงานได้แต่คุณก็ต้องคัดหน่อยมีความละเอียดรอบคอบขึ้นมาหน่อยเพราะเรื่องงานเนี่ยโอกาสโปรเจกต์โครงการงานต่างๆมีแนวโน้มให้คุณเนี่ยได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่อยๆทำค่อยๆคิดอ่านอย่างรอบคอบผมว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในมุมดาวที่ดีแต่ถ้าคุณทำเลยไม่สนใจอะไรผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวาย ในภายหลังนะครับ ในเรื่องต่อมาเรื่องของโชคลาภเอ่อมุมดาวโชคลาภเนี่ยการเสี่ยงโชคลาภได้ลาภแบบฟุกๆหรือว่าได้โบนัสมาแบบโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเออเดือนนี้ยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เรื่องราวส่วนใหญ่แล้วของเดือนนี้ถ้าให้ผมสรุปนะมันดีหมดทุกเรื่องเว้นเรื่องเดียวก็คือเรื่องของ ราหูค้นทรัพย์มันมีเหตุให้ต้องใช้เงินทองค่อนข้างจะเยอะในเดือนนี้เพิ่งจะนับหนึ่งเองเพราะดวงดาวนี้เขาอยู่ยาวนะครับ สิบแปดเดือนดังนั้นคุณต้องบริหารจัดการให้ดีๆดวงดาวการใช้เงินใช้ทองมันค่อยๆเริ่มมาแล้ว เป็นจุดที่คุณต้องควรเฝ้าระวังหรือบริหารจัดการวางแผนให้รอบคอบนี่คือบทสรุปที่จะเตือนชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐาน แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้าง คุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้น คุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้น และคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้น สามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอก หรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐาน มีภพตนุกดุมภะการเงินการทอง หรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆ มันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐาน เพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วย มันจะเป็นหลายส่วนประกอบกัน แต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอน หรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะ พอคุณเข้าใจแล้วนะครับ เวลาผมพยากรณ์ สิบสอง ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆ มากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนเอ๊ะช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดี สามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่าน ใครสนใจนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างล่างนี้ แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ